ตอนนี้เข้าเวลาละหมาดอัชรีนะฮะก็ สามโมงกว่ากับสี่โมงนะครับ ผู้คนก็ยังคงมาเยี่ยมโดยเฉพาะนักเรียนกลุ่มนักเรียนเนี่ยมากันเต็มบูธ
ดูได้นะครับดูได้อินชาอัลลอฮ์หนังสือนี่คือ
นะฮะ
หนังสือที่เขียนกับมือนะครับอะไรภาษาอาหรับมัคตูตอตมัคตูตอต
ค่อนข้างจะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะหนาแน่นเข้าใจว่าจะเป็นเวลาที่สะดวก
งานเขียนกับมือของบรรดาอุลามะสมัยก่อนนะครับ ตั้งแต่ของห้าร้อยหกร้อยปีครับ
กับกลุ่มคณะนักเรียนนะฮะซึ่ง
เลยนะสมัยก่อนนะ
ก็โอเค
การที่ดูหนังสือเล่มใหม่ที่ตีพิมพ์ใช่ไหม
นะทุกคนก็ มา จะมาเป็นบูธของ
เข้ามาจากหนังสือเล่มนี้นะที่เขาเขียนแล้วก็ตีพิมพ์ใหม่สุดท้ายเป็นหนังสือสวยๆนะครับ
เขียนอักษรคอตก็ถ่ายรูป นะฮะเป็นหลัก
ที่มีรูปสวยๆแล้วก็
นะครับ แล้วก็
ปกสวยๆใช่ไหมครับซื้อเหล่านี้นะแล้วก็นี่คือของอิหม่ามนาววี
ก็โอเคทุกคนก็ happy นะครับ
อัลบะอีอิหม่ามนาววีมัซฮับชาฟีอีของเราใช่ไหมครับ
เป็นงานที่ จะ
อัลบะอี
มีไปถึงวันที่สามสิบเอ็ด
ชาร์อาหรับอันนาววีอิหม่ามนาวี
นะฮะก็ เชิญชวนทุกคนนะให้มา
นี่ก็เขียนกับมือนะครับ
เพราะ จะได้มีโอกาสได้
ถ้าเราไปที่ซาอุดิอาระเบียจะเขาจะมีพิพิธภัณฑ์หนังสือนะครับพิพิธภัณฑ์
มาสัมผัสกับกิจกรรมของสถานทูต
รวบรวมหนังสือสมัยก่อนสมัยตาบีอีนที่เขาเขียนกับมือกันนะครับนะ
ซาอุดี นะครับที่ จริงๆแล้ว
อันนี้เป็นมักตะบะของมักกะนะครับมักตะบะมักกะมุกรรมะ
ก็ จัดเป็นครั้งแรกนะฮะ
เชค
พลาดโอกาสไม่สมควรพลาดโอกาสควรจะทำการ
มักตะบะมักกะนะครับ
มาหาประสบการณ์แล้วก็ได้พบกับ
อยู่ อยู่หน้ามัสยิดฮารอมเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่บางคนจะเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้านะครับ
ตั้งอยู่ หน้ามัสยิด เชค
ยินดีครับเชิญชวนให้ทุกคนมาวัสลามครับ
เขียนสมัยก่อนนะครับ มีทั้งเป็นร้อยปีแปดร้อยปีห้าร้อย